สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิปที่ สาม นะครับ ในการฝึกร้องเพลงนะครับพื้นฐานนะครับ วันนี้นะครับก็จะใช้แอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับ คือแอปพลิเคชันเปียโนนะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดการร้องโน้ตที่กระโดดข้าม ไม่ใช่การไล่เสียงนะครับ จะเป็นการกระโดดข้ามโน้ตไปยังอีกตัวหนึ่งอย่างเช่นเสียงหนึ่งไปเสียงสามเสียงสองไปเสียงสี่ นะครับ แล้วก็สลับโน้ตไปมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้เกิด เลนส์เสียงแล้วก็สามารถจับเลนส์เสียงที่มันห่างโน้ตที่ตัวมันห่างกันได้ นะครับ ครูได้ส่งแบบฝึกหัดไปให้ในกลุ่มแล้วนะครับ เรามาลองดูนะครับลองฝึกไปด้วยกันนะครับ ลาลาลา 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 ลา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  ลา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  โอเคนะครับ ถ้าใครยัง ไม่คล่องนะครับ ก็สามารถฝึกช้าๆไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับออกเสียงให้ตรงเสียง นะครับช้าๆแล้วค่อยทำให้มันคล่องนะครับทำให้มันชำนาญนะครับ แล้วนักเรียนจะร้องเพลงได้ดีขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงที่นี้สวัสดีครับ